ทักทายคุณที่รัก พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน พวกเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน เราตระหนักดีถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นบนโลก และเรายังตระหนักถึงพลังงานที่สามารถจัดหา ซึ่งจะช่วยให้คุณทำการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้ เราต้องการให้คุณรู้ว่า ขณะนี้มีคนมากมายที่ทำงานแทนคุณ และแน่นอนคุณมีดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ของคุณเอง ที่คอยช่วยส่งพลังงานให้เสมอ คริสมายันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดวงอาทิตย์ให้แสงพิเศษแก่คุณ และยังเป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนให้โบนัสพิเศษกับคุณเล็กน้อย เนื่องจากการเรียงตัว เนื่องจากคุณเปิดกว้างมากขึ้นในเวลาที่เปลี่ยนไป ฤดูกาล คุณประสบกับความกระจ่างมากมายในจักระทั้งสามด้านล่าง ตลอดเดือนมิถุนายน โดยเฉพาะในช่วงพระจันทร์เต็มดวง บางทีคุณอาจสังเกตเห็น และตอนนี้เมื่อคริสมายันใกล้เข้ามา พลังงานกำลังเข้ามาอย่างแข็งแกร่ง และเข้มข้นขึ้น เพื่อช่วยเหลือพวกคุณทุกคนในการเปิดรับของประทาน และความสามารถทั้งหมดที่คุณได้รับในช่วงชาติภพอื่นๆ ตอนนี้บางคนบนโลกยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนั้น ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาจะได้รับก็คือการดาวน์โหลดที่มีพลัง ซึ่งช่วยพวกเขาให้การเตรียมตัวสำหรับของขวัญเหล่านั้นที่จะเปิดใช้งาน แต่สำหรับพวกคุณที่พร้อมกำลังรอของขวัญพิเศษที่จะมาออนไลน์ ถึงเวลาของคุณแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าเวลาตื่น มันเกี่ยวกับความตระหนักรู้ และสิ่งหนึ่งที่คุณต้องตระหนักก็คือในตัวคุณมีอยู่มากแค่ไหน คุณทำสำเร็จไปแล้วมากแค่ไหน ในช่วงชีวิตอื่น คุณยังคงเจออีกมากเพียงใด มันกำลังมา ทุกอย่างกำลังจะมาถึง ทุกอย่างส่งตรงถึงคุณโดยเฉพาะ นั่นหมายถึง ถึงเวลาที่คุณต้องผ่อนคลาย ปล่อยวางและเปิดใจรับ คุณสามารถคาดหวังให้ของขวัญและความสามารถของคุณออนไลน์ได้ คุณสามารถเตรียมตัวเองด้วยการอยู่ในร่างกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ปล่อยสิ่งที่ไม่ให้บริการคุณ เรากำลังพูดถึงนิสัย แต่เรายังพูดถึงความคิด ความเชื่อ พลังงานที่คุณมีในจักระ ที่คุณรู้ว่าคุณสามารถล้างมันได้ โดยการให้ความสนใจกับพวกมัน และหายใจเข้าไปในมัน นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการได้มาซึ่งการเปิดใช้งานของประธานฝ่ายวิญญาณ และความสามารถที่คุณต้องการทั้งหมด พลังงานเคลสมายันกำลังเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ เข้ามาช่วยทุกคน เพราะทุกคนต้องการการรับรู้ในระดับที่มากขึ้น เพื่อจะได้ตื่นถึงความจริงว่าพวกเขาเป็นใคร ในฐานะที่เป็นแหล่งที่มาของพลังงาน ตอนนี้เมื่อคุณสังเกตเห็นว่าคุณสามารถเข้าถึงของขวัญของคุณได้มากกว่า1ชิ้น แสดงว่าคุณยังทำไม่สำเร็จ จากนั้นคุณต้องใช้ของขวัญ คุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณได้รับ เมื่อคุณทำ เพราะเมื่อคุณไว้วางใจ คุณจะมีแนวโน้มที่จะแบ่งปันมากขึ้น และเมื่อคุณแบ่งปัน คุณมักจะได้รับการตอบรับเชิงบวกมากขึ้น และเมื่อคุณได้รับผลตอบรับเชิงบวก คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อคุณมีความมั่นใจ คุณมักจะใช้ของขวัญของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนั่นเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่พวกคุณทุกคนที่ได้รับการถ่ายทอดเหล่านี้ สามารถช่วยมนุษยชาติให้เติบโต พัฒนา ขยาย และท้ายที่สุดเพื่อไปสู่ระดับจิตสำนึกในมิติที่5 ประวัติศาสตร์พลีเอเดียน มนุษย์และการร่วมสร้างกับพวกเขาในตอนนี้ เรามีความยินดีที่จะประกาศให้ทุกคนทราบ ว่าคุณได้เห็นผลกระทบบนโลกของพลังงานเดือนมิถุนายน การปลุกพลังมวลชน พลังคริสมายัน และแน่นอนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งจะมาถึงคุณในไม่ช้า คุณได้เริ่มแสดงให้จักรวาลนี้เห็น สิ่งที่คุณสร้างขึ้น และความแข็งแกร่งของคุณ พลังของคุณ ความเต็มใจ การรักษา และความรู้สึกของคุณกำลังปรากฏ ในเวลาที่ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติ คุณมีโอกาสที่จะส่งข้อความถึงคุณ เพื่อนๆ และข้อความนั้นก็คือ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วสำหรับเรื่องอื่นๆ คุณพร้อมสำหรับการติดต่อที่มากขึ้น พร้อมสำหรับเทคโนโลยีที่มากขึ้น พร้อมสำหรับความช่วยเหลือเชิงปรัชญาที่มากขึ้น และแน่นอน คุณพร้อมสำหรับพลังบำบัดที่ส่งมาหาคุณจากทั่วทั้งกาแล็กซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบดาวพลีเอเดียน ชาวพลีเอเดียนมีความใกล้ชิดกับมนุษยชาติในหลากหลายวิธี พวกเขารู้สึกรับผิดชอบต่อคุณอย่างมาก คนที่อยู่ในรูปแบบทางกายภาพ สามารถดูเหมือนมนุษย์ที่ติดดิน พอที่จะเข้ากับสังคมของคุณได้ และนั่นทำให้พวกเขามีอิทธิพลอย่างมาก พวกเขาเป็นผู้มีอิทธิพลดั้งเดิมบนโลก พวกเขาทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อคุณ ในช่วงเวลาที่มนุษย์ได้จุติมาบนโลก แต่บางสิ่งที่พวกเขาทำในอดีต แต่กลายเป็นว่าไม่ดีสำหรับมนุษยชาติ ดังนั้นเมื่อตอบรับการเรียกร้องการรักษาบนโลก พวกเขากำลังยกเลิกกรรมบางอย่างของพวกเขา พวกเขารู้ เรารู้ และคุณก็รู้ ว่ามนุษย์คู่ควรกับการเติบโต คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการบนโลก และโลกยังคงให้สิ่งที่คุณต้องการอยู่ตลอดเวลา มากขึ้นเรื่อยๆ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด คุณกำลังรู้สึกถึงสิ่งมีชีวิต และคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเป็นที่น่าอิจฉาของสิ่งมีชีวิตมากมาย ทั่วทั้งจักรวาล ความยากลำบากที่คุณเผชิญ ทำให้คุณสร้างสิ่งต่างๆมากมาย ที่สวยงามในโลกของคุณ และเพื่อนชาวพลีเอเดียนของคุณ ต้องการร่วมสร้างกับคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขากำลังสังเกตเห็น การเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ของมนุษยชาติในเดือนมิถุนายน พวกเขารู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับประตูที่เปิดให้พวกเขา คุณมีอะไรมากมายที่จะนำเสนอ กาแล็กซี่ที่เหลือ และนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องพิจารณาเช่นกัน ลองคิดดูว่าคุณสามารถมอบให้กับชาวต่างดาวของคุณได้มากแค่ไหน เพื่อนที่กระจัดกระจายไปทั่วท้องฟ้า ตอนนี้ในยานอวกาศที่พรางไว้ พวกเขากำลังรอคุณอยู่ เหมือนกับที่คุณรอพวกเขา และการมารวมกัน เกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ อย่างที่คุณมีอยู่ในขณะนี้ ใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้น และพลังงานทั้งหมดที่อยู่กับคุณ แล้วคุณจะได้รับการติดต่อมากขึ้น เทคโนโลยี ความช่วยเหลือ การรักษาที่มากขึ้น คุณได้รับความจริงทางปรัชญาในระดับที่สูงผ่านเรา และครูคนอื่นๆที่หลากหลาย พวกคุณหลายคนกำลังซึมซับ ถึงระดับความสั่นสะเทือนของจิตสำนึกโดยรวมของมนุษย์ ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในความถี่ และนั่นคือทั้งหมดที่คุณคาดหวังได้ นั่นคือทั้งหมดที่จำเป็น และไว้วางใจเรา เมื่อเราบอกว่า คุณได้รับข้อความเหล่านี้ ล้วนทำหน้าที่ของคุณ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขกับการเชื่อมต่อกับคุณ